เมื่อเมืองมันโตขึ้นเมืองมันจะมีปัญหาหลากหลายที่ซับซ้อน
ครับ
นะครับปัญหาของการบริหารจัดการองค์กรมีหลายมิติ อยากจะให้ท้องถิ่นหันเข้ามาสู่เรื่องของเมืองอัจฉริยะ แต่สิ่งที่เกิดนะครับถ้าตราบใดองค์กรหรือแพลตฟอร์มอะไรที่มันดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไรก็ช่างนะถ้าคนไม่ใช้มันก็เปล่าประโยชน์ การใช้โดรนไปบินเราเห็นประโยชน์การใช้ที่ดิน เพื่อสู่กระบวนการการเก็บภาษีให้เกิดประโยชน์มากที่สุด วันนี้ท้องถิ่นมีหน้าที่ที่จะต้องเก็บภาษีให้เป็นธรรมไม่เหลื่อมล้ำ
งานภาษีเนี่ยถ้าเราเทียบกับการเดินวัดเนี่ยมันมันสามารถค่อนข้างที่จะโกงได้ แล้วตัวเนี้ยเราไปเข้าในระบบดิจิตอลเอาไปเข้าระบบประมวลผลจัดเก็บภาษีท้องถิ่นนะครับจะเป๊ะเลยเราไม่สามารถที่จะแก้มือได้ ก็ลดการกัดโกงมาเยอะ
ในเมื่อทรัพยากรเรามีจำกัด บุคลากรเรามีจำกัด ดังนั้นเราสร้างเครื่องมือไหม อันดับแรกเลย ประชาชนสามารถแจ้งคำร้องมาให้เรา แจ้งความต้องการของเขาอะโดยที่เขาอะไม่ต้องเสียเวลามา
แพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้เอาขึ้นมาเพื่ออะไรครับขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาภายในขององค์กร
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างเครื่องมือขึ้นมาป้องกัน อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ สร้างกระบวนการป้องกันไม่ว่าจะเป็นนาย A นาย B นาย C ย้ายเข้ามาหรืออะไรยังไง หากเรามีระบบป้องกันที่ดีเขาก็ไม่สามารถที่จะทำเรื่องทุจริตได้ ประชาชนพอเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ย มันก็ทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็ปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆ มันก็จะคลี่คลายไป
เราต้องเริ่มจากองค์กรของเราก่อน สุดท้ายการโปร่งใสการทุจริตมันจะเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอน สำคัญที่สุดคือภาคประชาชนเข้มแข็งในการตรวจสอบ ซึ่งถ้าเขามามีส่วนร่วมแล้วราชการที่ต้องทำงานก็ต้องตระหนักตัวเองว่าเป็นราชการก็ต้องบริการประชาชน ไม่ใช่จ้องแต่จะหาประโยชน์กับประชาชน ถ้าประชาชนเข้มแข็ง ผมว่าการการทำงานราชการก็จะต้องโปร่งใส และก็มีจิตสำนึก
สมัยแรกๆเนี่ย คำว่าอบต.หรือว่าท้องถิ่นเนี่ยยังยังไม่ไม่ไม่ถูกยอมรับมากนัก
ครับ
คำหนึ่งที่สะกิดใจอยู่ตลอดเขาบอกว่าอบต.เนี่ยมันย่อมาจากคำว่าอมทุกบาททุกสตางค์ การที่ชาวบ้านไม่รู้เนี่ยทำให้เขาเข้าใจผิดว่า อบต.เนี่ยกินกันที่ไหนที่ไหนเขาก็กินกันอย่างเงี้ย เพราะอะไรเขาถึงเข้าใจผิดก็มีโครงการแรกเลยก็คือการมีส่วนร่วม เรามีกิจกรรมที่ให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มประชาคมที่หมู่บ้านคือให้เขารู้นะคะว่ากระบวนการของทำงบประมาณมีวิธีการมีขั้นตอนยังไงระบบการเบิกจ่ายเลยค่ะถึงคลังถึงคลังมีหน้าที่อะไรเลยค่ะ เมื่อเรามีการประชุมเนี่ยเราก็จะสอดแทรกการรับรู้การมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมตรวจสอบเหมือนคล้ายๆสภาเลยค่ะแล้วก็จะกลับมาสู่การประเมินความดีความชอบไม่มีพวกไม่มีเด็กนายกมันจะต้องมาด้วยความโปร่งใส เดี๋ยวนี้มันทันสมัยขึ้นบางอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ภายนอกเนี่ยไม่ต้องเข้ามาละสามารถเห็นเราว่าเราทำงานอะไรแต่ละงานเราก็จะลงเว็บไซต์หมดเลย ไม่ว่าหน่วยงานไหนเนี่ยก็จะต้องพร้อมในการที่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อตรวจการทำงานยืนยันความโปร่งใส ยืนยันความไม่โกง